สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวแพ็ควิ่ง Rider Virtual Run สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะไปชมแพ็ควิ่งเซตนี้นะครับ อันนี้เป็นเซต Ultimate สำหรับ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe กับพี่แมนก่อนนะครับ และใครยังไม่เคยรู้จัก Rider Run มันคืออะไรหนอ กดตัว i บริเวณมุมขวาบนนะครับ หรือบางเครื่องจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะ ย้อนไปดูพี่แมนถ่าย vlog เกี่ยวกับ Rider Run สมัยก่อนเอาไว้ แต่ว่า Rider Run ตอนนี้ไม่เหมือนกัน เพราะมีคำว่า Virtual มันจะต่างกันยังไง ไปชมการรีวิวกันเลยครับ พิเศษเมื่อซื้อแพ็ควิ่งแพ็คใดก็ได้ เฉพาะช่วง Early Bird เท่านั้น กรอกโค้ด ReviewMan ขีด เค ซี รับทันทีพวงกุญแจ ห้าสิบ ปี มาสค์ไรเดอร์สุดเจ๋ง หรือกรอกโค้ด ReviewMan ขีด Mask รับทันที หน้ากากผ้า มาสค์ไรเดอร์ limited เฉพาะงานนี้ ใส่แล้วหล่อเท่เหมาะกับช่วงนี้ที่สุด อย่าลืมรีบซื้อกันในช่วง Early Bird นะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ดรับของสุดพิเศษกันด้วยนะ มานะฮะ นี่เป็นของที่อยู่ในแพ็คที่ชื่อว่าแพ็ค Ultimate นะฮะโหยแพ็คนี้มันต้องเทพมากแน่ๆเพราะว่าเป็นเป็นเป็นชื่อแพ็คเดียวกับร่างสุดยอดของนักรบเด่น <laughs> เป็นฮีโร่ตัวนี้ นะครับอุ้ยคูกะนะฮะ มาดูกันดีกว่าในแพ็คนั้นจะมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก่อนเลยดีกว่า อันนี้เป็น bib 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 <laughs> bib คืออะไร มันเหมือนไว้ให้เราติดให้เรารู้ว่าเราหมายเลขของเราอ่ะ มันคือหมายเลขอะไรเนี่ย อันนี้ของพี่แมนก็คือ อาร์ ยู ห้าหนึ่งสี่ อย่างตอนไปวิ่งจริงๆที่ไม่ใช่ Virtual เนี่ยนะครับ ก็จะเขาจะติด bib ไว้ที่เสื้อเข็มกลัดติดแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งก็จะเห็นหมายเลขนะฮะ แต่นี้เป็น Virtual Run อาจจะไม่ต้องติดก็ได้นะฮะ Virtual Run คืออะไรอ่ะอธิบายนิดนึงก็คือการวิ่งแบบไม่ได้ไปวิ่งในสนามจริงนะครับ วิ่งเก็บระยะทางแล้วก็เอาไปส่งให้เขาเก็บระยะทางไปส่งให้เขานะฮะ ก็คือในช่วงนี้นะครับ อ่า มันเป็นช่วงที่โควิดระบาดค่อนข้างหนักเนาะ แหล่งชุมชนคนเยอะๆก็เลี่ยงดีกว่านะครับ อาจจะวิ่งแค่บริเวณรอบบ้าน รอบกำแพงบ้าน <laughs> รอบรั้วบ้าน หรือบางทีในหมู่บ้าน แต่ว่าในหมู่บ้านก็อาจจะต้องดูอีกนะครับ ช่วงนี้หลีกเลี่ยงคนเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน แนะนำในรั้วบ้านหรือว่ารอบๆตัวบ้านพอนะครับ ลดความเสี่ยงด้วย ได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ แล้วก็ได้ของดีๆอย่างเซต Rider Virtual Run แบบนี้ด้วยนะครับผม อ่า นี่นะฮะ อ่ะห้าหนึ่งสี่นะฮะ เผื่อใครจะเอาไปทำอะไรนะฮะ ห้าหนึ่งสี่นะครับ มาดูกันต่อ ห้าหนึ่งสี่ แหม พูดจังเลยเดี๋ยวออกจริงขึ้นมา อ่ะ ต่อมานะครับ หลังจากรู้หมายเลขกันไปแล้วมาดูนี่ดีกว่าครับ แท่นวางเหรียญหรือแท่นเก็บเหรียญนะครับ มันมีความสำคัญเช่นไร มาดูไปพร้อมกัน นอกจากจะสำคัญด้วย แล้วจะสวยงามเช่นไรนะครับ ดูสิ ดูสิ ทาดา นี่นะครับ อ่า ก็จะมีสามส่วน สามชิ้นส่วนนี่นะครับ นะฮะอ่านะครับนี่แบบนี้หนึ่งชิ้นนะครับมันจะต้องมีสามรูนะสองรูแล้วก็หนึ่งรูสองรูหนึ่งรูสองรูหนึ่งรูอย่างนี้นะฮะเอาไว้ห้อยไว้เก็บเหรียญนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ความสวยงามมันอยู่ที่สองชิ้นนี้อ่าชิ้นนี้ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะครบรอบห้าสิบปีนะครับนี่นะฮะ Mask Rider หรือ Kamen Rider นะครับ Since นี่คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับสวยงามฮะตรงนี้เป็นตราสัญลักษณ์ของเซเบอร์นะครับอ่าเพราะช่วงนี้ที่ทำอยู่จะเป็น อ่าเป็นช่วงของเซเบอร์นะฮะอ่าโอเคต่อมาฮะนี่โลโก้ Rider Run Rider Virtual Run สองพันยี่สิบเอ็ด อ่านี่มีลวดลายต่างๆด้วยเห็นไหมครับนี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง วี สาม Rider Man X Amazon Stronger นะฮะ Super One ตัวนี้อะไรจะไม่ได้ C Cross <laughs> Black Black อาร์ เอ็กซ์ Shin อันนี้มี X ออกมาแล้วนี่ Z O J Kuga นะฮะ Akito Ryuki Faiz Blade Hibiki Kabuto Deno Kiba ดี เค Final Form Raido ดี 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 เค ไม่ใช่นี่มันเสียงกดเคทัชนะฮะอ่ะมานี่นะฮะโอ้เรามาไล่กันต่อดับเบิลนะฮะโอสฮะโฟเซ่ฮะเดี๋ยวโอสอยู่นี่ <laughs> พี่ลืมมามั่วมันคล้ายกันอันนี้วิซาร์ดเอาใหม่นี่ดับเบิลนะฮะอ่าโอสฮะนี่นี่นี่อยากจะให้ดูพวก detail ที่มันรายละเอียดเยอะเขาก็ทำออกมาโอเคนะดูเด็เห็นไหมนี่เห็นเปล่าเอ้ยทำดีทำดีทำดีอ่าโฟเซ่ฮะอ่าวิซาร์ดฮะดูดูดูวิซาร์ดที่ว่ายากๆก็ยังโอเคนะถึงมันจะดูยากไปหน่อยก็ก็ใช้ได้นะอ่าไกมูฮะ Drive ฮะ Ghost ฮะ Exed Exed ฮะ Build ฮะและมา Geo และมา Zero One Saber นะครับอ่านี่นะฮะอ๋อคูกะเราเด่นมากอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับนักรบเด่น <laughs> นะฮะอ่ะมาประกอบกันดีกว่าครับก็จะใช้แท่นนี้นะฮะวางอยู่ข้างล่างนี้นะครับและเอาหมายเลขห้าสิบเนี่ยเสียบไว้ด้านหน้าอย่างนี้นี่จะลงล็อกพอดีนะครับแล้วก็เอาอันนี้นะฮะเสียบตรงนี้นี่ โอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเด้งเลย <laughs> นี่อ่ะ โอเคจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวต่อมาไปดูเหรียญรางวัลกันครับเราจะไล่มาตั้งแต่โชวะนะฮะอ่า ลูกพี่ของเราเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งนะฮะ คนสมัยก่อนเขาจะเรียก วี หนึ่ง นะครับแต่ว่าที่ถูกต้องมันคือหมายเลขหนึ่งอิจิโกะนะครับปั๊บแต่ไม่เป็นไรนะฮะเรียกให้เราเข้าใจกันก็พอนะครับแต่ถ้าอยากจะยึดความถูกต้องคือหมายเลขหนึ่งนี่ครับนี่สวยไหมอ้าว my god นะฮะอืมเป็นนูนมาอย่างงี้ดูดูดูนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันนูนๆออกมาอย่างงี้มันได้แบบนี่ ดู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 โอ้ ดู detail โอ้ดูมีภาษาของนี่ด้วยอะไรนะเซเบอร์ใช่ไหมใช่ใช่สิใช่ดิเออใช่เนี่ยตัวอักษรในเซเบอร์อ่านี่ตราของหมายเลขหนึ่งนะฮะโชวะตัวแรกโชวะตัวแรกเฮเซตัวแรกเรวะและมีนี่เป็นกิมมิคตัวที่สองของเรวะแฝงอยู่ด้วยนะครับ Rider Virtual Run สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะนี่ นะครับอ่าเอาเป็นว่าใครชอบโชวะนี่เหรียญนี้ห้ามพลาดนะฮะสีสันสดใส รายละเอียด detail สุดยอดนะฮะด้านหลังนี่โอ้ครบรอบ ห้าสิบ ปี Mask Rider หรือ Kamen Rider นะฮะ since นี่คือตั้งแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมนี่นะฮะอ่ะมาดูสายกันดีกว่าสายสาย นี่ฟฟฟฟฟฟ Rider Visual Run นะครับฟ้าฟ้าฟ้านี่ตราอิชิโกะหมายเลขหนึ่งนี่นี่นี่มีหน้าหมายเลขหนึ่งตรงนี้ด้วยเป็นไงล่ะไอ้ยะนะฮะด้านหลังล่ะนี่ด้านหลังดูอย่างงี้นี่ฟ้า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  อันนี้ก็จะ เป็นสำหรับยุคยุคโชวะเลยนี่นี่สัญลักษณ์ไรเดอร์ยุคโชวะเลยนะฮะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองนะครับ Riderman C Cross วี สาม Black Black R X X Shin Amazon Z O Stronger J Super One อะไรเงี้ย ฟ้าฟ้าฟ้า Rider Visual Run โอ้สวยมากครับสวยจริงนะฮะนี่ แป๊บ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 พลิกมาอีกหน้าหนึ่งจู ทู เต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 เซมารุ โจกอ เอามาไป อ่ะนี่ฮะเสร็จไปหนึ่งเหรียญนะครับอ่าส่วนวิธีการการเก็บอันนี้นะพี่แมนก็มั่วๆไป <laughs> นะครับอ่ะก็คือเราสอดเข้ามารูนี้แล้วเราก็สอดเข้าสองรูให้มันไขว้กันใช่ไหมแล้วเราก็ม้วนม้วนม้วนเก็บประมาณนี้นะครับโอเคนี่โอ้ยเท่ว่ะ มามาดูกันต่อจบเฮเซไปแล้วมาต่อกันที่เอ้ยจบโชวะไปแล้วผู้ผิดจบโชวะไปแล้วมาต่อกันที่เฮเซเฮ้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 เซอ่านะฮะมาเฮ้ย เอ้ยขวัญใจพี่ริวแมนอ้าวโอ้ว้าวนะฮะนี่ คูกะนะครับ นี่นะฮะตาแดงๆจะไว้ใจได้กา <laughs> หน้ากากเป็นสีแดงครับอ่าก็มีความนูนเหมือนกันนะฮะมีความนูนทำมือทำท่าแปลงร่างนะฮะอ่าสัญลักษณ์คูกะ เซโรวันและหมายเลขหนึ่งเหมือนกันฮะอันนี้เป็นอักขระของเซเบอร์นะครับใครว่างๆก็ลองเอาไปแกะอักขระได้นะฮะว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับอ่าจ๋วยด้านหลังเหมือนกันครับนี่ นะฮะ นี่โอ้ย สวยงามจริงมาดูสายกันดีกว่า ฟ้า RIDER VIRTUAL RUN นะฮะปั๊บปั๊บปั๊บตราคูกะนะฮะโอ้โหพี่แมนต้องอันนี้เลยโอ้อันนี้สวยมากว้าว ว้าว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 นะฟ้าว้าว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 นี่สัญลักษณ์ห้าสิบปีตรงนี้นี่ นี่ Rider Virtual Run นะครับคูกะอาคิโตะริวคินี่เขาไฟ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 กันนะฮะนี่ ฟ้าฟ้าฟ้าเป็นสีแดงนะฮะอันเก่าเป็นสีน้ำเงินอันนี้ของ DEX นะฮะคนที่ถือลิขสิทธิ์ในการทำครั้งนี้นั่นเองนะครับอืมนะฮะโอเคสวยมาก โอ้งามงดหยดย้อยนะฮะอ่ะเอาไปแขวนเข้าแท่นกัน อ่ะนี่ครับไปคูกะมาดูต่อ เซโรวันนะครับนี่มาแกะกันเลย ไอจ้านี่ เฮ้ยเห็นอย่างนี้แล้วทำไมรู้สึกเหมือนเซโรวันมันสวยสุด <laughs> จริงๆดีไซน์มันก็แบบเดียวกันนะก็คือเนี่ยเห็นไหมเป็นนูนทำท่านะฮะแล้วก็มีฉากหลังแต่แบบมันอาจจะพอดีกับอย่างนี้มั้งไม่รู้เลยเออแต่ส่วนตัวรู้สึกสวยสุดเลยนะฮะอืมอ่าอ่าเออเพิ่งสังเกตว่าตราตรงเนี้ยตรงกลางตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามยุคด้วยนะอันนี้เรวะก็เซโรวันอยู่ตรงกลางเนี่ยคูกะก็ นะคูกะก็เฮเซเป็นลายสัญลักษณ์คูกะอยู่ตรงกลางอันนี้โชวะหมายเลขหนึ่งก็หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับเออนะฮะอ่าโอเคอ่ะมาดูเซโรวันกันต่อนะครับพื้นเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า สวยสวยรู้สึกสวยสุดเลยเมื่ออยู่บนเหรียญนี้นะฮะ ฝาดูดิ ว้าอย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่โหใครเป็นแฟนเรวะนี่น่าจะจี๊ดจ๊าดน่าดูนะครับอืมด้านหลังเหมือนกันครับนี่แต่ก็สัญลักษณ์เปลี่ยนสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ตามข้างหน้านี่ให้ดูใกล้ๆโอ้ นะฮะโอ้ว้าวโอเคเย่อ่ะมาดูสายแฟบ Rider Run Rider Visual Run นี่ตาสงเซโรวันนี่นะ ป๊าบว่ากันไปปั๊บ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 เหมือนกันส่วนพลิกด้านหลังมาก็จะเป็นนี่สัญลักษณ์ของเราไรเดอร์ เป็นสีของเซโรวันนะครับและก็ DEX นะฮะอ่าตา Rider Run นี่ห้าสิบปีมาเก็บ นี่เป็นไงโอ้โห งดงามงามงดหยดย้อย นี่ครับเหรียญทั้งสามนะครับที่มากับแพ็คนี้นะครับโอ้พอมาอยู่ในแท่นวางแล้วสวยงามมากนะครับโชวะเฮเซเรวะอืมสามสีฮะเขียวแดงเหลืองนะครับผมว้ามีตราสัญลักษณ์ห้าสิบปีด้วยไม่ธรรมดานะครับชุดนี้นะฮะอ๋อ ผ่านไปกับเหรียญแล้วนะครับอ่ายังไงแพ็คต่างๆเนี่ยลองไปศึกษาดูนะครับว่าแพ็คไหนเขาได้อะไรบ้างบางแพ็คอาจจะได้เหรียญเดียวบางแพ็คอาจจะได้สามเหรียญบางแพ็คได้เสื้อสามตัวอ่าก็มีนะฮะเพราะว่าเสื้อเขาก็เลือกลายได้เหมือนกันนะครับหรือว่าบางแพ็คเนี่ยแถม ดี เอ็กซ์ ด้วยเป็นไงล่ะสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับยังไงเดี๋ยวพี่แมนทิ้งลิงก์รายละเอียดไป ให้ดูได้เลยทุกแพ็คเลยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ในทุกแพ็คนะครับ ถ้าเกิดว่าพิมพ์โค้ดที่พี่แมนให้ไปที่บอกตอนต้นนะฮะ จะได้ของพิเศษ ซึ่งของพิเศษจะต้องกรอกโค้ดนี้นะครับ พิมพ์โค้ดว่า ReviewMan เค ซี นะครับ จะได้พวงกุญแจ ห้าสิบ ปี Mask Rider นะครับ แต่ถ้าพิมพ์โค้ดว่า Reviewman Mask ก็จะได้หน้ากากผ้า Mask Rider ลายพิเศษเลย โอ้ สวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่นะฮะ อ่า ใคร อ่า อยากได้หน้ากากไปข้างนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สวยงามด้วยก็กรอกเอาหน้ากากไปกรอกแมสไป ใครอยากได้พวงกุญแจไปติดกระเป๋าเก๋ๆก็กรอกพวงกุญแจไปนะครับผมมาดูกันต่อว่ามีอะไรอีกนะฮะ นี่ อ่า มาดูอันนี้นะครับ อุ้ย นี่ครับ โอ้ ว้าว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  ตรงนี้เราเห็นไม่ครบแน่เลย เดี๋ยวพี่แมนจะ insert ภาพที่เห็นเป็นภาพกว้างใหญ่ๆ ให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มันเป็นภาพแคบนะครับ <laughs> จะให้ค่อยๆไล่ดูไป นี่นะฮะ อันนี้เขาเรียกภาพ finisher นะฮะ ซึ่งภาพ finisher อันนี้นะครับ ลายที่เห็นต่อไปนี้นะฮะ มันเป็นชุด Ultimate Pack ของ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น Ultimate Pack ของ สิบห้า กิโลเมตรจะเป็นอีกลายหนึ่งนะฮะ นี่นี่นี่ให้ดูลายใกล้ๆ alright แต่ วี หนึ่ง อ่า หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตรงนี้โชวะไล่ไปก่อน นี่ Rider Man X นะฮะ วี สาม นะฮะ Stronger Sky Rider Amazon เอ้ย พี่แมนนึกออกแล้วว่าไอตัวสัญลักษณ์ที่พี่แมนจำไม่ได้คือตัวอะไร Sky Rider นั่นเองนะฮะ นี่ Super One นะฮะ มาถึงนี่เลย Black นะฮะ Rider Black และ Black อาร์ เอ็กซ์ นี่ อ้าวไอตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ ก่อน <laughs> Black มันอยู่นี่ <laughs> นี่ Black นี่ Black อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็มี C Cross นะฮะ C Cross นะไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ <laughs> นะฮะ แล้วก็มาเจอกับ แซด โอ และ J นะฮะ อ่า นี่ชินแหมชินทำไมตัวเล็กจัง แล้วมาที่สุดปลายที่คูกะนะฮะ อากิโตะ ริวคิ นะครับฟ้าบสัญลักษณ์ ห้าสิบ ปี มาสค์ไรเดอร์หรือ kamenrider นะครับ อ่าไล่ไป ฟ้าฟ้าฟ้าปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูด้านล่างไล่ไปนี่เป็นเซเบอร์นะฮะ ล่าสุดนะฮะ ที่จะฉายที่บ้านเรานะครับเซโรวันนะครับ นี่ จิโอ โกส เอ็กเซด บิล วิซัส นะฮะ อ่า โฟเซ โอส ไดรฟ์ ไกมุ นะฮะ เดนโอ คิบะ ดับเบิลดิเคด นะครับ คาบูโตะ ฮิบิกิ นะครับ อ่า เบลด และ ไฟส์นะฮะ นี่ตรงนี้เบี้ยวๆหน่อย อ่า มาดูใกล้ๆ นี่ ไฟส์ เบลด ฮิบิกิ ครับ ป๊าบ เป็นไง โอ้โห โคตระสวยเลยจริงๆ สวยมาก เป็นภาพ finisher แบบ โอ้โห สุดยอด นะฮะ ด้านหลังเป็นขาวๆครับ ไม่มีอะไร โอเค ไปดูต่อ มาดูที่เสื้อกันดีกว่า นี่ นะฮะ มีหุ่นรองเสื้อให้ดู <laughs> หมอนพี่แมนเองนะฮะ อันนี้เป็นเสื้อลายคูกะนะครับ นี่มีคูกะอยู่ตรงมุมนี้ เอ้ย โอ้ เท่มากนะฮะ คือจะบอกว่าตัวเนี้ยไม่ได้ใส่ไปวิ่งนะ ใส่ไปข้างนอกก็เท่ คือบางคนอาจจะแบบไม่ชอบเขาเรียกอะไรไม่ชอบลายที่เป็นตัวการ์ตูนเยอะแยะ แต่ว่าอันนี้มันไม่เยอะ มันอยู่แค่มุมนี้เอง โอ้โห เป็นไงตรงกลางมันจะเป็นอย่างนี้นี่ตรงกลางมันจะเป็นอย่างนี้ป๊าบ นี่ Rider Run นะครับอ่าจะมีตรา Rider Run ตรงนี้นี่แล้วเรามาดูแขนเสื้อตรงนี้อ่า ห้าสิบปีนะครับอู้สวยมากสวยมากนะฮะอ่านะครับแล้วมาดูอีกข้างหนึ่งครับเรามาดูอีกข้างหนึ่งไม่ได้มีอะไรมากครับนะฮะเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า พามนี่เลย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 ฮ่าฮ่าสัญลักษณ์มาสค์ไรเดอร์คูกะนะครับอ๋อ ครับฟ้าบลงมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับจนมาถึง ด้านตรงนี้นะฮะอ่าตรงนี้ก็จะมาเชื่อมจะมาเชื่อมกับฝั่งที่เป็นคุณคูกะตรงนี้นี่เอง นี่คุณคูกะ สวยงามมากๆสวยงามที่สุดที่สุดในใจรีวิวแมนคูกะนะฮะโอ้ นี่ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิวแพ็ควิ่งนะฮะสำหรับงาน Rider Virtual Run สองพันยี่สิบเอ็ด ที่พี่รูแมนมีเป็นแพ็ค Ultimate สำหรับ ห้าสิบ กิโลเมตร แต่มันยังมีแพ็คอื่นๆอีกมากมายไปเลือกซื้อกัน และอย่าลืมกรอกโค้ดที่พี่รูแมนให้ไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้หน้ากากผ้าก็ดี หรือว่าเข็มกลัดก็ดีเป็นของ Limited ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่กรอกโค้ดที่ให้ไปไม่ได้นะฮะ อันนี้ฝากด้วยอย่าลืมกรอกโค้ดนะครับ อยากให้ทุกคนไหนๆก็ซื้อแพ็ควิ่งและก็ได้ของ Exclusive ของเขาไปด้วยนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ถูกใจอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ออกไปวิ่งไปออกกำลังกายกันช่วงนี้ ถ้าเราออกกำลังกายให้เรามีภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น โรคภัยก็จะมาเล่นงานเราได้ยากขึ้น แต่ว่าก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ วิ่งในอรอบรั้วบริเวณบ้านพอนะครับ ในรั้วบ้านใครมีบริเวณที่วิ่งได้ก็วิ่งในนั้นนะครับ ใครแบบในบ้านในรั้วบ้านอาจจะไม่มีก็รอบๆบ้านพอไม่ต้องไปตรงที่มีคนเยอะๆนะฮะ ถ้าสวนสาธารณะคนเยอะก็อย่าไปช่วงนี้หลีกเลี่ยงคนเยอะๆนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ดูว่าตรงไหนที่เราวิ่งได้เนาะหรือถ้ามันไม่ได้จริงๆลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ยมันวิ่งเก็บระยะได้ไหมยังไงไปปรึกษาผู้มีความรู้กันนะครับ เพราะว่าลู่วิ่งมันก็ได้ออกกำลังกายนี่จริงไหมนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงไร้โควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จริงจริงจริงอ่ะดูสิอ่ะดูสิดูสิว่าสวยแค่ไหนอ่ะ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 สวยแค่ไหนแหลงร่างใหม่อ่ะทู เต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 อารุโตะมีขามแต่ไม่ขันใช่ไหมพูดอย่างนี้ป่ะ <laughs>